เป็นหัดเยอรมัน ตอนที่เป็นหัดแล้วหมอเขาบอกไหม ไม่ได้บอก อายุเท่าไหร่ลูกโยมอายุเท่าไหร่
21ค่ะ
ลูกอายุ21
ค่ะ
โยมอยากมาถามว่ามีกรรมอะไร
ค่ะ
ถามถึงใคร ลูกโยมหรือตัวโยม
ลูกค่ะ
ลูกโยมไม่มีกรรมแต่โยมมามีกรรม
ค่ะ
เพราะลูกโยมไม่ทุกข์
ค่ะ แต่ตาเขาก็จะมองไม่เห็นนะคะแม่
ลูกโยมไม่ทุกข์อ่ะเขาไม่เห็นเขาก็ไม่ทุกข์เพราะโยมต้องดูแล
ค่ะ
ถามว่าทำไมกรรมตรงนี้มันเกิดกับโยม ตอนตั้งท้องถามว่ากินยาหรือเปล่า ตอนหมอบอกเป็นหัดเยอรมันตอนนั้นโยมคิดยังไงอ่ะ
ก็คิดว่านึกว่าจะไม่เข้าถึงตัวลูกไงคะ
เขาแนะนำอะไรไหมคะ
ไม่ได้แนะนำไปเจาะเลือดก่อน3 เดือนค่ะ ก็ไม่ได้บอกหมอว่าเป็นหัดเยอรมันค่ะ
แม่ชีพูดได้ไหม
ได้ค่ะ
เรื่องนี้พิสูจน์ไม่ได้ เรื่องที่จะพูดต่อไปนี้เป็นเรื่องของอดีต
ค่ะ
เป็นเรื่องของภพภูมิที่ผ่านมาในอดีต
ค่ะ
คนเนี้ย เคยเป็นลูกโยมเหมือนกัน เหมือนปัจจุบันเนี้ยแต่ตาดี พ่อตายตั้งแต่อยู่ในท้อง
ค่ะ
พอโยมคลอด เขามาแล้วเลี้ยงเขามาได้ไม่นานโยมก็มีครอบครัวใหม่ มีสามีใหม่ ลูกโยมก็โตขึ้นมาโตขึ้นมา การโตขึ้นมาของเขาเขามารักชอบพอกับพ่อเลี้ยง พอรักชอบพอกับพ่อเลี้ยงก็เลยจับลูกล่าม
อืม
ลูกเอาไว้ นี่เรื่องอดีตนะ
ค่ะ
พอล่ามลูกเอาไว้แล้วเนี่ย ไม่ได้ไปดูไปแลให้คน คอยส่งข้าวส่งน้ำเนี่ย มันเป็นห้องที่มันไม่ได้เป็นห้องแบบนี้มันเป็นห้องแบบห้องทึบๆ กินนอนถ่ายอยู่ เดี๋ยวส่งผลมาว่า ลูกโยมเป็นต้อหิน
ค่ะเป็นต้อหินค่ะ
ในอดีตชาติเป็นต้อหิน แล้วต้อหินก็ยังไม่หายจากอดีตชาติมาเกิดใหม่ก็ยังเป็นต้อหินใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
เชื้อโรคที่เขาถ่ายที่เขากินที่เขาถ่ายอ่ะ กินแล้วก็ถ่ายอยู่ในนั้น แล้วเขาก็ ใช้อารมณ์เขาอะค่ะ ที่เขาอยากจะออกจากห้องนั้น แต่ว่าใช้คนคุ้มกันอย่างดี แล้วก็ไกลจากผู้คน เลยทำให้เขา กลายเป็นคนตาบอดจากอดีตชาติ พอมาเกิดใหม่ก็ยังบอดเหมือนเดิม
ค่ะ
แล้วก็กลายมาเป็นกรรมของโยมว่าโยมไปไหน ครอบครัวมีความสุขดีไหมคะ
ไม่ค่อยมีค่ะ พ่อเขากินเหล้าค่ะ
เบื่อไหมคะ
เบื่อเหมือนกันค่ะ
พ่อคนนี้
ค่ะ
ยังอยู่ด้วยกัน
อยู่ค่ะ
โยมนอกใจไหมโยมเคยนอกใจไหม
ไม่เคยค่ะแต่ก็คิดเหมือนกันค่ะ
ครั้งหนึ่ง
<laughs> แต่ก็เบื่อไงแม่บอกว่าพ่อเขากินเหล้าไม่ค่อยสนใจลูกเต้าอะไรอย่างนี้ค่ะ
โยมต้องกลับไปกราบโยมผู้ชาย โยมกลับไปกราบแล้วคืนนี้ กลับคืนนี้จะดูดีไหมเนี่ย จะทันเมาไหมเนี่ยหรือเมาก่อน
ตอนนี้ไม่เมาแล้วค่ะ
ตอนนี้
เขาไปออกเหล้าค่ะ
ไปออกเหล้า
ค่ะ
ไปอดเหล้า
อ
ไปอดเหล้า กรรมมันส่งผลมาว่าเขาอาฆาตโยม
ค่ะ
ถ้าชาติหน้ามีจริงจะขอไปเกิดไปจองเวรโยมอีก ถามว่าสามีใหม่โยมได้ลูกโยมไหม ได้นะ เขาได้ลูกโยมนะ สามีใหม่โยมอ่ะ เขาได้ลูกโยม แล้วก็พยายามที่จะช่วยลูกโยมจากอดีตชาติ แต่ว่าก็ช่วยไม่ได้ เพราะว่าพอเปิดเข้าไปก็พังะแหละ โยม ขี้วันเดียวตั้งยังเหม็น <laughs> ใช่ไหมคะ แล้วขี้เป็นปีๆอ่ะ ขี้เยี่ยวอยู่ในนั้นเป็นปีๆ แล้วเชื้อโรคมันก็เข้าลูกตา ตามผิวหนังเขาเนี่ย ตามเนื้อตามตัวเนี่ยมันเหมือนเป็นโรคผิวหนัง ตอนนี้เป็นไหม
เขาคันๆอยู่ค่ะคันตามตัวเขาค่ะ
อันนี้เป็นของจิตดวงเดิมที่ตายยังไงมาเกิดอย่างนั้นเลยโยม
ค่ะ
ตายยังไงแล้วเกิดอย่างนั้นเลย ตายแล้วเกิดเลย ตายแล้วเกิดเลยอย่างนี้มา3ชาติแล้วนะ
แต่จะแก้ได้ไหมคะ
แก้ไม่ได้ กรรมแก้ไม่ได้ โยมอยากจะแก้ไขโยมมองเขาเวลาที่เขามีอารมณ์รุนแรงขึ้นมาโยมอธิษฐานว่าโยมเคยกักขังหน่วงเหนี่ยวอะไรเขาไว้ ตั้งแต่อดีตชาติขอให้พระแม่ธรณีเป็นพยานว่าชาตินี้เขามาเป็นลูกอย่าจองเวร
ค่ะ
อย่ากล่าวคำว่าขอโหติกรรมนะ
ค่ะ
ขอโหติกรรมกับลูกไม่ได้ นอกจากลูกจะขอโหติกรรมกับแม่ได้
จะจองเวรใช่ไหมคะ
อย่าจองเวร
ค่ะ
นึกในใจไว้ว่าอย่าจองเวร
ค่ะ
ก็น่าจะดีขึ้น
ค่ะ
ต้องทำอาชีพอะไรอะ
ทำงานค่ะรับจ้างทำงานค่ะ
สามี
สามีเป็นช่างซ่อมบำรุงค่ะ
ซ่อมอะไรอะ ซ่อม
ซ่อมบำรุงช่างไฟค่ะ
อาชีพพูดได้ไหม
ได้ค่ะ
โยมขโมยตังค์เขาบ่อยไหม
ขโมยตังค์ใครคะ
สามี
ไม่เคยขโมยนะแต่ก็หยิบก็บอกเขาอย่างนี้ค่ะคุณ <laughs> หยิบก็บอกเขาทีละ100 200อะไรอย่างนี้ค่ะ
หยิบมาแล้วมาเลี้ยงลูก
ค่ะ
ซื้อของเลี้ยงลูก เลี้ยงคนในครอบครัว
ค่ะ
อันนี้เป็นกรรมเนาะ เลิกทำ ไม่งั้นเงินก็ไม่พอใช้พอกินอยู่งี้ แผ่เมตตาให้อาชีพบ้าง ถ้าไม่แผ่เมตตาให้กับสัมมาอาชีพมันก็ไม่เหลือโยม
ค่ะ
นี่ถ้าใครเจ็บป่วยคนหนึ่งแทบจะไม่มีเหลือเลย
ค่ะ
ค่ะ